สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ
และในรายการของเราวันนี้ เราก็ยังคงได้รับเกียรติจากยอดนักกีฬาดาวรุ่งพูดน้อย จากจังหวัดอุทัยธานีคนนี้ครับ อิฐ เอกรินทร์น้อยทัด หนุ่มน้อยที่มีชีวิตขาดแคลนเมื่อวัยเด็ก เลยทำให้เขาเป็นคนก้าวร้าว และขาดหางเสือในการดำเนินชีวิต เด็กชายอิฐก่อนที่จะพิการนั้นจึงเป็นเด็กเกเร และไม่สนใจโลก หนีออกจากบ้านทิ้งการเรียนตั้งแต่วัยยังไม่เต็ม สิบสอง ปีดีนัก จนกระทั่งเขาประสบกับอุบัติเหตุไฟช็อต ทำให้แขนของเขาติดเชื้อ จนในที่สุดเขาก็ต้องสูญเสียแขนเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ และกลายเป็นผู้พิการตั้งแต่วันนั้น และโลกของเขาก็คับแคบลงทันที เพราะต้องมีชีวิตอยู่แบบไปวันๆ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากนัก แม้กระทั่งการกินข้าวด้วยตัวเอง ชีวิตเหมือนจะค่อยๆมืดมน จนตัวเขาและครอบครัวตัดสินใจส่งเขามาอยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี และโลกของอิฐก็เปลี่ยนไป นอกจากที่นี่จะสอนให้เขาได้รู้จักกับโลกของผู้พิการแล้ว ที่นี่ยังเป็นที่ที่ทำให้เขาได้รู้จักกับกีฬาของผู้พิการอีกด้วย ซึ่งในวันนี้เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับเขา
กับอิฐ เอกรินทร์น้อยทัดครับ
ทุกวันพุธมันจะมีกิจกรรมแบบกลางแจ้งคือแบบไปว่ายน้ำไปลอยเล่น ผมก็ไปเล่นกับเขา เขาก็เห็นแบบเออเราลอยตัวได้ว่ายน้ำได้ เขาก็อยากให้ไปลองเล่นว่ายน้ำดู ก็มันมีนี่แหละครับโครงการคัดตัวคนพิการนี่แหละครับ แต่ละตอนนั้นแมตช์อาเซียน ที่ฟิลิปปินส์ศูนย์เขาให้ไปนะครับ เขาบอกว่าให้ไปลองคัดตัวดูว่าจะผ่านหรือเปล่า ไม่เคยเล่นว่ายน้ำมาก่อนเลยครับ ผมว่ายไม่เป็นเลยนะพี่ ก็มีได้แค่ลอยคอลอยตัวอย่างเดียวครับ
และนั่นคือการยอมรับกับเราตรงๆแบบลูกผู้ชายถึงความสามารถของเขาในกีฬาว่ายน้ำในวันนั้น วันที่เขาเข้ามาร่วมคัดตัวเพื่อเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคนพิการตัวแทนทีมชาติไทยเพื่อไปแข่งขันในกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่สิบที่ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งในการแข่งขันวันนั้นมีท่านประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยมาร่วมให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด และเหมือนโชคชะตาจะทำให้เขาเป็นความหวังในอนาคตของทีมชาติไทย เมื่อโค้ชเต้ย สมชายดวงแก้ว นักกีฬาว่ายน้ำประวัติศาสตร์เหรียญทองพาราลิมปิกคนแรกของประเทศไทย ได้เห็นหน่วยก้านของอิฐในวันนั้น ซึ่งโค้ชเต้ยเองก็เพิ่งเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชชุดนั้น และมองเห็นอะไรบางอย่างที่มีในตัวของเด็กผู้ชายผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นคนนี้ ซึ่งโค้ชเต้ยก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความเชื่อมั่นของเขาในวันนั้น
ก็ไปเจอตอนตอนที่เจ้าที่เขา พามาคัดตัวแมตช์คัดตัวอาเซียนนี่แหละครับ น้องเขาก็ยัง ยังว่ายไม่เป็น แต่ว่าพอแบบพอแบบลอยคอได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปเจอเจอแล้วตรวจขาก็เห็นหน่วยก้านดี ที่ชัดๆเลยคือแบบเขามีทักษะความเป็นกีฬาแบบ ในระหว่างที่ผมตรวจคัดเขาเนี่ยให้เขาว่าย แล้วก็เราบอกเขาว่าให้ถีบขาอย่างนี้ แขนอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเขาทำได้เดี๋ยวนั้นเลย ก็เลยให้เขามาคัด ผมผมกับหัวหน้าผู้สอนที่เป็นหมอครับ หมอพลวีก็เลย ขอมาฝึกดู ขอขอเวลาสามเดือนอะไรเงี้ย มาฝึกว่า เขาจะมีพัฒนาการได้ไหมอย่างที่เราคิดไหมอย่างที่เรามองอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ
ก็มานี่เลยครับ คัดตัวที่สนามศุภแล้วก็มานี่เลย
และนั่นคือการพบกันครั้งแรกของโค้ชเต้ยและอิฐ จนกระทั่งอิฐได้มาร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬาคนพิการแห่งชาติจังหวัดนครราชสีมา แม้เขาจะต้องเริ่มฝึกจากศูนย์ จากคนที่ไม่รู้จักกับกีฬาของผู้พิการเลย แต่ด้วยหัวใจนักสู้และความมุ่งมั่นตั้งใจ อิฐก็พัฒนาขึ้นได้อย่างที่โค้ชเต้ยตั้งใจไว้ และแค่เวลาภายในสามเดือน อิฐก็สามารถทำเวลาในการว่ายน้ำผ่านเกณฑ์ได้สำเร็จ ซึ่งนอกจากเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่แล้ว สิ่งที่มีมาในความคิดของเขามากกว่านั้นก็คือ การเดินตามรอยเท้าของโค้ชเต้ยที่เคยทำเอาไว้นั่นเอง
พี่เต้ยเอามาฝึก ตอนแรกก็ไม่รู้ครับ แต่พออยู่มานานๆก็รู้แล้ว ว่าเขาซ้อมกัน ก็ผมก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งครับผม แกก็ได้เหรียญ para มา อยากไปให้ได้เหมือนเขาเหมือนกัน
แล้วอิฐจะเดินตามแบบไอดอลของเขาได้หรือไม่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ส่วนช่วงนี้พักสักครู่ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของหัวใจนักสู้ครับ เรายังคงอยู่กับอิฐ เอกรินทร์น้อยทัด นักกีฬาว่ายน้ำคนพิการทีมชาติไทย ที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยกีฬา ซึ่งผู้ที่กำลังค่อยๆขัดเกลาเขาอยู่ก็คือ โค้ชเต้ย สมชายดวงแก้ว ซึ่งถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สาม ปีแล้ว ที่ทั้งโค้ชเต้ยและอิฐต่างเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกัน คนหนึ่งทำเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ และกลายเป็นคนคุณภาพของสังคม ส่วนอีกคนทำเพื่อพิสูจน์ว่าการเริ่มต้นด้วยทัศนคติที่ดี ก็จะทำให้ตนเองและคนรอบข้างดีไปด้วย
คือผมเริ่มต้นจาก มุมมองของเรานี่แหละ ที่เรามีทัศนคติยังไงกับสังคมหรือกับคนรอบข้างเรา เราเอาสิ่งที่เราเคยฝึก คือน้องเขาไม่มีแขนนะ ก็อารมณ์เดียวกับผมอะที่ผมไม่มีแขนเหมือนกัน เราพยายามสอนเขาให้วิธีคิด มันก็ต้องวางแผนในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีมือนะฮะ มันต้องวางแผนในการใช้ หรือในการทำอะไรสักอย่าง เห็นไหมว่าแต่ว่าจะอาบน้ำยังไง เราต้องคิดวิธีดัดแปลงอะไรเงี้ย เราก็สอนเขาแบบนั้นแหละครับ สอนอย่างที่เราเคยฝึกมา เราเคยแบบตัวเราเองเราเคยเราเคยทำแบบไหนมาอะไรอย่างเงี้ย สอนการใช้ชีวิตแบบนั้นครับ แล้วเขาก็เรียนรู้เขาเอง
ผมรู้สึกดีนะพี่ เพราะว่าไม่ต้องอายใครแบบมั่นใจในตัวเอง เดินไปไหนทำอะไรทำอะไรด้วยตัวเองได้ ก็เหมือนแบบเหมือนคนปกติแค่แบบ เราอาจจะแบบด้อยกว่าเขาไม่มาก แต่เราก็ยังช่วยตัวเองได้ ช่วยครอบครัวได้อะไรประมาณ
และถึงณวันนี้ทั้งอิฐและโค้ชเต้ยก็ยังคงร่วมกันผลักดัน และเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอิฐจากเด็กเกเรผู้พิการที่ดูแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคม ในวันนี้เขากลายเป็นความหวังใหม่ของทัพนักกีฬาว่ายน้ำคนพิการทีมชาติไทย ที่กำลังเจริญรอยตามรุ่นพี่และโค้ชที่เขารักและนับถืออย่างโค้ชเต้ยด้วยความมุ่งมั่น
ดีใจนะครับพี่ได้มีธงติดหน้าอกนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างหนึ่งที่ทำเพื่อประเทศชาตินะคนที่บ้านก็ติดตามเยอะอยู่ครับ แล้วก็รอเชียร์อยู่
อย่างอื่นมันพัฒนาได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คนคนที่มันจะก้าวไปถึงจุดสุดยอดนะฮะคือคุณต้องคุณต้องเหนือกว่าคนอื่นเขาอะใจคุณต้องเหนือกว่าคนอื่นเขาอะคุณถึงจะไปถึงตรงนั้นนะมันก็จะทะลุขีดจำกัดของตัวเองอีกอันนี้ครับคือสิ่งที่ผมสอนจากตัวผมเอง
อยากไป สองพันยี่สิบสี่ ก็คิดว่าได้นะครับ เต็มร้อยครับผม การจะทำให้เต็มที่ครับผม
ผมก็อยากจะฝากให้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักกีฬานะครับ แล้วก็ทีมงานของว่ายน้ำทุกคนนะครับ เพราะว่าเราทำกันด้วยความจริงใจแล้วก็ทำเต็มที่นะครับ แล้วก็ฝากให้เป็นแรงใจเชียร์นะครับ
อยากขอบคุณโค้ชที่คอยให้คำให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเราในทุกๆด้านเลยครับ ก็ขอบคุณครอบครัวนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดเวลา ผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม
ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไ
ก็หวังว่าเรื่องราวการเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกันของโค้ชเต้ยและอิฐให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆในวันนี้ จะสามารถส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชมได้นะครับ
แล้วกลับมาพบกับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
คนที่จะก้าวไปถึงจุดสุดยอดนะฮะใจคุณต้องเหนือกว่าคนอื่นเขาคุณถึงจะไปถึงตรงนั้นนะ